ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางขึ้นไปยังวัดถ้ำสูงนะคะอันนี้ก็เป็น ถนนนะคะถนนทางขึ้นวัดนะคะแต่ก่อนนี้ต้องเดินขึ้นนะคะ แต่ก่อน ทุกวันนี้ขับรถขึ้นได้นะคะ สมัยแต่ก่อนมาแต่ก่อนนี่ต้องเดินเท้าเท่านั้นนะคะขึ้นไม่มีถนนแบบนี้อะค่ะ เดินผ่านภูเขาโอ้ย แสงแดดมันส่องมันไม่เห็น
น่าจะ ตัดโต
ถนน รถคดเคี้ยวเพราะว่ามันอยู่ในภูเขานะคะ แดดส่อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงเย็นก็เลยแสงแดดพระอาทิตย์มันส่อง สมัยแต่ก่อนนะคะตอนที่แม่ยังไม่เสียแม่ก็ได้มาทำถนนเส้นนี้เหมือนกันนะคะ แต่ก่อนเคยมาส่งแม่แม่มาทำบุญแล้วก็มาทำถนนไปด้วยนะคะ ถ้าเราขึ้นมาหน้าฝนนี่สองข้างทางนี่จะเขียวชอุ่มนะคะแต่ตอนนี้เราขึ้นมาในช่วงหน้าแล้งนะคะช่วงเดือนมกราวันนี้ก็วันที่ 17 มกรานะคะ มันก็จะมีสภาพแล้งใบไม้ก็ร่วงหล่น ระยะทางก็ใกล้พอสมควรนะคะระยะทางคดเคี้ยวถนนขึ้นภูนี่ ก็หลายกิโล อยู่นะคะ โอ้ย แต่ถ้าขึ้นไปแล้วนี่คุ้มค่าค่ะความสวยงามจะเห็นวิวของ เมืองนาแกบ้านนาแกอำเภอนาแกของเรานะคะ สมัยแต่ก่อนนี่เดินเท้าก็ ใช้ความอดทนพอสมควรนะคะแต่มันก็มีทางเดินลัดภูอยู่นะคะ พระจะลงมาบิณฑบาตแต่ละรอบก็ เดินนานพอสมควรแต่ทุกวันนี้มีรถนะคะมีรถในวัดด้วยก็สามารถลงมาในถนนเส้นนี้ได้นะคะ สองข้างทางก็จะเป็นต้นไม้
ป่าเต็งรัง
ป่าเต็งรัง ข้างๆนะคะข้างๆตรงนู้นจะเป็นเหว เราต้องใช้เกียร์ต่ำนะคะในการขึ้นภู เดี๋ยวนี้นี่กว้างแล้วเริ่มตัดถนนกว้างขึ้นแล้วนะคะแต่ก่อนก็แคบๆ แต่ก่อนถนนไม่ดีเท่าทุกวันนี้นี่ ถนนดีขึ้นมามากนะคะ ตอนที่ แม่มาตอนนั้นก็10 กว่าปีแล้วนะคะตอนที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ ตรงนู้นนะคะมันจะเป็นเหวนะคะ ให้ดูข้างทาง ดูข้างหน้าไม่ได้เพราะว่ามันส่องกับพระอาทิตย์นะคะ เราก็ให้ดูข้างทางเราก็แล้วกัน เป็นเหวนะคะตรงนี้เหวเหวเหว ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเดินลัดขึ้นไปนะคะแต่ว่าเราจะไปทางนี้เพราะว่าทางนี้เป็นทางรถ ทางนั้นจะเป็นทางเดินรถไปไม่ได้นะคะทางนั้น
มีแต่เดินย่ามทาง
อันนี้ก็คือความสวยจากธรรมชาตินะคะหินมันเกิดขึ้นเองนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะชะลอรถดูหน่อยนี่นะคะสวยไหมคะ นี่ค่ะอันนี้คือไม่มีใครทำอะไรนะคะมันเกิดจากธรรมชาตินะคะน้ำมันเซาะมันอะไรก็จะเกิดเป็นหินแบบนี้นะคะในภูเขา สวยไหมคะ ความสวยของธรรมชาติ ในระหว่างที่เราเดินทางขึ้นไปวัดถ้ำสูงนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้จอดรถลงมาดูนะคะ มาดูความสวยงามของหินที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ ในข้างทาง ที่เราจะขึ้นไปในวัดถ้ำสูงนะคะอันนี้คือไม่มีใครมา ทำมันหรือว่ามาจัดตกแต่งอะไรนะคะมันเกิดจากธรรมชาติของมันเอง สวยมากๆเลยนะคะถ้าเป็นหน้าฝนก็จะมีน้ำไหลลงมาเซาะตามหินนะคะอันนี้เราขึ้นมาในหน้าแล้งนะคะ นี่ค่ะ ก็ถือว่าเป็น จุดที่ ชมวิวที่สวยงามนะคะตรงนู้นนะคะตรงนู้นก็จะเป็นหน้าผานะคะแต่เราไม่เดินไปนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อค่ะ บางช่วงของถนนก็จะเป็นลูกรังนะคะ บางช่วงก็จะเป็นคอนกรีตผสมผสานกันไปนะคะ แต่อยากให้ทุกคนมาเที่ยวชมนะคะ โดยเฉพาะหน้าฝนนี้สองข้างทางจะเขียวชอุ่มสวยมากเลยนะคะแล้วก็จะมีเห็ดมีของป่าเยอะนะคะชาวบ้านก็จะมาหาเห็ดหาหน่อไม้นะคะแถวนี้ แต่ว่าเรามาหน้าแล้งมกราวันนี้วันที่17 มกราคม 2565 นะคะ ถือว่า10 กว่าปีมานี้นะคะถือว่าถนนดีขึ้นมากค่ะจากที่ต้องเดินนะคะต้องเดินนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรต้องแข็งแรงจริงๆนะคะถึงจะเดินขึ้นมาได้เพราะว่ามันไม่ได้ใกล้นะคะมันไกลมันหลายกิโลพอสมควรนะคะ มันก็ประมาณสัก 4-5 โลอิ๋วไม่แน่ใจว่ามันกี่กิโลนะคะอันนี้คือการคาดเดาว่าประมาณสัก 4-5 โลนะ นี่เขาทำถนนใหม่แล้ว มีรถขึ้นมา ได้นี่ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะช่วงนี้ก็จะเป็นคอนกรีตนะคะ ช่วงที่เราผ่านมาเมื่อกี้มันเป็นลูกรังทีนี้เป็นคอนกรีตนะคะ แล้วก็จะเป็นลูกรังอีก ยังไม่ถึงนะคะทุกคนรอต่อไป เราขึ้นมาถึงช่วงนี้แล้วป่าจะ ชุ่มชื้นมากเลยนะคะแล้วก็ป่าจะ หนาทึบหน่อยนะคะ
ปลาเบญจพรรณ
ป่าเป็นจะพันไม้เต็งรัง รู้สึกว่าหูจะอื้อแล้วนะคะแล้วก็วันนี้ เรามาด้วยความบังเอิญนะคะเรามานาแกแล้วก็ไม่รู้ว่านึกยังไงถึงอยากขึ้นมาถ้ำสูง ลืมไปค่ะวันนี้คือวันพระ <laughs> ขึ้น15 ค่ำเดือน 2นะคะวันนี้ เรามาเจอรถบรรทุกทางนี้นะคะจะเป็นทางเดินเราต้อง
มันมีที่ลบอยู่
ตามปกตินะคะแต่ก่อน ไม่ให้ขับรถขึ้นไปบนวัดนะคะแต่ว่าทุกวันนี้ให้ขับขึ้นไปได้แต่ก่อนก็จะมาจอดแถวนี้นะคะแล้วก็เดินไปนะคะ มารอบก่อนแถวนี้นี่ถนนแคบๆนะคะยังไม่มีคอนกรีตเป็นดินทรายนะคะ มาวันนี้เป็นคอนกรีตแล้ว แล้วก็กว้างขึ้นกว่าเดิมนะคะถนนดีกว่าเดิมเรามารอบก่อนเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะคะมานั่งพักตรงนี้แหละจำได้อยู่ ตอนนั้นเนี่ยเราจอดรถไว้ข้างนอกนะคะแล้วก็เดินขึ้นมา ทีนี้สามารถขับรถขึ้นมาได้นะคะ ข้างๆนะคะวิวจะสวยมากๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงเขตบริเวณวัดแล้ว ข้างๆก็จะมีกุฏินะคะของพระแต่ละรูป แต่ก่อนนี่แถวๆนี้นี่น่ากลัวมากนะคะแถวๆนี้มันจะเป็นที่ซัน
หน้าผา
หน้าผานะคะ อันนี้คือน้ำจากธรรมชาตินะคะนี่ ท่อน้ำประปาจากธรรมชาติมาจากข้างบนนู้นนะคะ
ครับ
ทางนี้ ข้างๆนี่จะวิวสวยมากๆเดี๋ยวจะพาชมค่ะ ถนนนี้ก็กว้างขึ้นกว่าเดิมนะคะแต่ก่อนนี่แคบๆพอหลมรถนะคะทุกวันนี้ รถสามารถสวนกันได้นะคะในบางพื้นที่ถ้าตรงไหนสวนไม่ได้เราก็จะหลบกันนะคะรถ นี่ค่ะ นี่คือ ข้างบนนี่ก็จะเป็น หน้าผานะคะนี่เราอยู่ชั้นล่างนะคะนี่แต่ก็ยังไม่ได้ล่างสุดนะคะยังมีล่างอีกนะคะ นี่ค่ะหน้าผานะคะข้างบนก็จะเป็นชั้นที่สูงที่สุดนะคะ สูงมากๆนะคะแต่ว่ามันคากระจกเดี๋ยวรถกระจกคุณผู้ชม มันก็ไม่เห็นเนาะมันสูงสูงพอสมควรนะคะ หลายเมตรอยู่ประมาณ สัก 20-30 เมตรนะคะ ตรงนี้จะมีความชื้น ขึ้นมาตรงนี้แล้วเย็นสบายมากๆเลยจากที่ร้อนๆนะคะ
มีแอร์
ปิดแอร์ได้หนาว
หนาว
ต้องใช้เกียร์ต่ำนะคะ
นี่คือทางลง
นี่คือทางลงโปรดระวัง <laughs> มาช่วงนี้ก็จะเป็นถนนแคบแต่ก่อนที่เราผ่านมาก็แคบประมาณนี้แหละค่ะแต่ว่าเป็นดินทรายเป็นดินร่วนธรรมดานะคะไม่ได้มีคอนกรีตแบบนี้นะคะที่เราสวนเมื่อกี้นะคะเป็นรถ6ล้อหรือ10ล้อเล็ก
หกล้อ
6ล้อ ร้านอุปกรณ์ก่อสร้าง
ขนหินกรวดทราย
มาขนหินขนกรวดขนทรายมาส่งวัดนะคะ ไกลพอสมควรนะคะรู้สึกว่าเราขับรถขึ้นมานี้เราก็ไม่ได้ขับไวนะคะขับช้าๆก็ใช้เวลาประมาณ10กว่านาทีนะคะ จากหมู่บ้านขึ้นมานะคะ จากหมู่บ้านท่าศิลาลมบอก
อืม
จากหมู่บ้านท่าศิลาลม มีแต่ต้นไม้สูงใหญ่นะคะ แต่ก่อนแม่ก็เคยขึ้นมาทำบุญตรงนี้นะคะแล้วก็มานอนอยู่ที่นี่หลายวันเป็นอาทิตย์แต่ก่อนนะคะตอนที่ อิ๋วแต่งงานใหม่ๆตอนได้ลูกชายใหม่ๆแม่จะชอบมาทำบุญที่นี่นะคะ ไม่ได้มา 2-3 ปีเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆเลยค่ะข้างบนวัดก็จะมีที่จอดรถให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เพิ่งทำเสร็จนะคะตัวนี้ยังไม่แห้งเลย อันนี้สงสัยจะแห้งแล้ว อันนี้สงสัยจะทำเมื่อวานนี้นะคะ นั่นค่ะไผ่ใหญ่นะคะกอไม้ไผ่ใหญ่มากสูงมากไผ่ยักษ์แต่ก่อนนะคะตอนที่อิ๋วมาตรงนี้ยังไม่มีนะคะเราจะอยู่ข้างบนนู้นนะคะตรงกอไผ่นะคะ
ไผ่ยักษ์
แต่มารอบนี้มีชั้นนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราลงไปชมกันค่ะ
ลึกนะ
ตอนนี้เราก็ลงจากรถแล้วค่ะมาถึงบริเวณวัดแล้วนี่ค่ะสวยไหมคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปชมวิวข้างบนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมากราบพระกันก่อนนะคะ ถือว่าโชคดีมากๆนะคะวันนี้เป็นวันพระเราได้มากราบพระด้วยนะคะที่ถ้ำสูงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชมวิวกันนะคะ สวยไหมคะ อำเภอนาแกอยู่ตรงไหน อำเภอนาแกอยู่ตรงนู้นนะคะ ตัวนั้นวัดมหาชัยป่ะ
อืม
วัดมหาชัยเห็นไหมคะสีขาวๆนู่นคอยไปไกลๆ
วัดมหาชัย
เห็นไหมคะ สีขาวๆที่เราคอยเห็นไกลๆนู่นนะคะคือวัดมหาชัยอำเภอปะปากนะคะ ศาลาก็จะเป็นเสาไม้ขนาดใหญ่นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะข้างนอกก็กำลังทำการก่อสร้างถนนอยู่นะคะ บรรยากาศดีมากๆนะคะ วิวก็สวยมากๆเลย ถ้าได้มาหน้าฝนนี้ยิ่งจะสวยนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะขึ้นไปไหว้พระข้างบนกันนะคะ มาวัดก็เลยเจอคนรู้จักนะคะ เขาพากันมา ปูพื้นนะคะ นี่ค่ะ เคยอยู่ด้วยกันขายของด้วยกันตอนสมัยเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะคะ วันนี้เราจะขึ้นไปทำบุญไปไหว้พระนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่จะเป็นทางขึ้นนะคะ น้ำมันไหลมาจากข้างบนนะคะน้ำ
ขึ้นผิดทาง ขึ้นผิดทางเดี๋ยว ขึ้นมาสุดทาง กับผิด
เราต้องขึ้นมาทางนี้ กรุณาถอดรองเท้า เราจะขึ้นไป ทางนี้ เราก็ขึ้นมาถึงแล้วนะคะตอนนี้ ขึ้นมาถึงบริเวณ ชั้นบนของวัดแล้วค่ะ เราจะมา กราบพระกันนะคะ นี่จะให้ดูบันไดที่เราขึ้นมานะคะ ว่าสูงแค่ไหนนะคะ เริ่มหอบแล้วตอนนี้ นี่ค่ะ ก็สูงพอสมควรนะคะ ต้นไม้ก็รู้สึกว่าตอนนี้เราก็โตอยู่ตรง ยอดสุดของต้นไม้นะคะ เดี๋ยวเรามากราบพระกันค่ะ อันนี้จะเป็น น้ำนะคะ น้ำที่ หยดลงมาจากข้างบนนะคะ จากหน้าผานะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เรายังไม่ได้อยู่บนสุดของภูเขานะคะ ข้างบนก็ยังมีอยู่นะคะ ยังเป็นภูเขาอยู่ นี้เราจะมองลงไปข้างล่างนะคะ สูงมากๆ เห็นแล้วน่ากลัว ความสูงประมาณสัก100 เมตรน่าจะได้นะคะ ประมาณสัก100 เมตรนี่น่าจะได้ เพราะว่ามัน อยู่ตรง ยอดสุดของต้นไม้แล้ว ก็จะมองเห็น วิวข้างล่างนะคะ ถ้าหน้าฝนนี่จะชุ่มชื้นเขียวชอุ่มากนะคะ แต่ก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นวัดของหลวงปู่สนนะคะ ท่านเคยมา ประดิษฐานอยู่ณที่นี้นะคะ นี่คือ หลวงปู่สนนะคะ วัดถ้ำสูง ตอนนี้เราก็กราบพระเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลงไปข้างล่างแล้วนะคะ
ตกลงไป ไปไหน ไม่หยัง
ตอนนี้เราก็ลงมาแล้วนะคะ จากการไหว้พระ เราจะไปดูไม้ไผ่ยักษ์กัน อยู่ตรงนู้นนะคะ ที่เราเลี้ยวเห็น อันนี้คือน้ำที่ ไหลลงมาจากข้างบนหยดลงมาจากข้างบนนะคะ บนนู่นบนยอดเลย เราก็จะมองเห็นศาลาการเปลี่ยนนะคะ ตอนที่เราไปชมวิวนะคะ อยู่ตรงนู้น อันนี้คือไผ่ยักษ์นะคะ
เอาไหมอีกอันที่ถ่าย
มันใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่จริงๆค่ะ แต่ละลำนี้สุดยอดค่ะ ทั้งสูงทั้งยาวทั้งใหญ่
ตอนนี้เราก็จะกลับแล้วนะคะ นี่คือทางกลับบ้านของเรา สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ